มาที่อีกหนึ่งรายการใครชอบดูรายการทำอาหารห้ามพลาดนี้เลยนะฮะ
อืม
Chef Fest Thailand ซีซั่นสามกลับมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่ก็เป็นรูปแบบของวาไรตี้
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เรียลิตี้แข่งขันทำอาหารนะฮะรวมสุดยอดเชฟสตรีทฟู้ด
อืม
สิบห้า คน จากทั่วทุกภูมิภาคมาประชันฝีมือถ่ายทอดแรงบันดาลใจนะฮะแล้วก็โชว์ความคิดสร้างสรรค์แบบจัดเต็มนะฮะแล้วก็นำทีมความสนุกโดยพิธีกรคุณเอมี่กลิ่นประทุมคุณป๊อกกิติพันธ์นะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการชื่อดังและอินฟลูเอนเซอร์สายฮามาร่วมกันสร้างสีสันในทุกตอน
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงๆรายการนี้ไม่ใช่แค่เวทีแข่งขันนะแต่ถือว่าเป็นการยกระดับอาหารไทย
อืม ค่ะ
วัตถุดิบท้องถิ่นให้ทันสมัยด้วย แนวคิดคือครัวไทยคือครัวโลกนะครับท่านผู้ชม
อันนี้จริง
ซึ่งผู้ชนะจะได้รับทั้งถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลรวมกว่า สามแสน บาทเลยครับ
ความพิเศษนะคะแตกต่างจากซีซั่นที่ผ่านมาก็คือการยกระดับอาหารสตรีทฟู้ดค่ะให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็นำเสนอเมนูให้แปลกใหม่ค่ะแล้วก็มีแนวคิดนะคะแอบแฝงในการให้ในเรื่องของงานขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าหรือกลุ่มผู้ชมได้ที่ได้ดูอะค่ะได้นำนำในส่วนของ marketing ต่างๆ ไปพัฒนาในการใช้ในการธุรกิจของตัวเองค่ะอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่เราเชิญมาก็คือเป็นตัวท็อประดับประเทศนะคะ ต้องบอกว่ามาสร้างสีสันในรายการให้รายการดูสนุกแน่นอนค่ะฝากสนับสนุนนะคะ รายการอาหารไทยของคนไทยค่ะ แล้วก็ช่วยกันนะคะผลักดันนะคะ วัตถุดิบไทยนะคะ ให้ไปสู่ครัวโลกค่ะ
ก็ติดตามได้นะฮะรายการ Chef Fest Thailand ซีซั่นสาม
ค่ะ